สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจ๊ะอิ๋ว channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ขอทำเป็นวิดีโอแนวตั้งนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวผ้าที่ทางร้านเราตัดนะคะ ซึ่งเรากับคุณแม่เราร่วมกันตัดเองกับมือนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกคน ก็วันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าทางร้านเรามีแบบไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาตัดก็มาหาได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ส่งมาทางพัสดุก็ได้นะคะ ซึ่งลูกค้าก็ไปซื้อสายวัดมาแล้วก็วัดเอวบนเอวล่างสะโพกแล้วก็ความยาวมานะคะ เราก็จะตัดให้พอเสร็จแล้วเราก็จะส่งกลับไปแล้วก็การจ่ายตังก็โอนตังเอานะคะ ก็เหมือนการซื้อของออนไลน์ทั่วไปเนาะก็มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนนี่ เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ หรือทุกคนจะเรียกว่ากระโปรงก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเรียกพื้นนี้จะใส่ซิปหลังนะคะ ซึ่งเป็นซิปซ้อนอย่างดีนะทุกคนให้ดูซิปนะคะ นี่ก็คือ ซิปซ้อนเนียนมากทุกคน โอ้โห เนียนมากมองไม่เห็นซิปเลยนะคะ ซึ่งเนี่ย พอใส่แล้วก็คือเนียบ ซิปซ้อนนะคะ ก็คือเห็นแค่หัวซิปแล้วก็จะเป็นตะขอนะคะ ก็ติดแบบนี้ กันร่วง <laughs> ก็พื้นนี้ของคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าเอาผ้ามาเองนะคะ เราก็คิดแค่ค่ามือแล้วก็ค่าอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ ซึ่งก็ราคา สามร้อย บาทนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นกระโปรงสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าเขาอัดกาวด้วยนะคะนะคะ ซึ่งข้อดีของการอัดกาวนะคะ ทุกคนก็มันจะทำให้ผ้าเซ็ตตัวเป็นทรงที่สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะไม่พลิ้วเวลาที่โดนลมมันก็แบบว่ามันไม่โป๊นะคะเนาะนี่สวยไหม นี่ ก็ คุณลูกค้าเขาก็จะอวบๆหน่อยนิดนึงดิฉันก็เลยลองใส่ให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ไซส์ของดิฉันนะคะเนาะก็คืออ่ะจับให้ดูแค่นี้นะคะนะ แล้วก็แบบที่สองนะคะมาดูกันค่ะ แบบที่สองก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ แต่จะเปลี่ยนเป็นซิปข้างนะคะ นี่ ซิปก็คือมีความเนียบเหมือนเดิมนะคะ นี่เขาเรียกว่าซิปซ้อนนะคะ ใส่แล้วก็คือเนียบ <laughs> แล้วก็ตะขอนะคะ เวลาใส่ก็ใส่ด้านนี้ทุกคน แล้วมันก็จะโชว์กลีบตรงนี้ ซึ่งกลีบติดกันนะคะอืมก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เออ เนาะ สวยไหมคะ นี่ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ผ้าที่ลูกค้าเอามาเองนะคะสองผืนที่ผ่านไปก็คือจะเป็นผ้าฝ้ายธรรมดานะคะ ผ้าที่ราคาก็ร้อยนิดๆนะคะ ก็ผืนต่อไปก็คือของดิฉันเองนะคะ ซึ่งผืนนี้ไม่ได้อัดกาวนะคะ แต่จะใส่ซับนี่ทุกคน นี่คือการใส่ซับ แล้วก็จะมีเชือกผูกด้วยนะคะ ไหนล่ะ นี่ค่ะเชือกเอาไว้ผูกกันเวลาที่แบบว่าเวลาลมพัดเดี๋ยวมันปลิวเดี๋ยวจะโป๊นะคะ เพราะว่า ผ้าป้ายนี่ เวลาใส่เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีตะขอตรงนี้ ก็เกี่ยวตรงนี้อ่ะล่วง เกี่ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็ม้วนมาอีกที แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ นะคะ แล้วก็ผูกเชือกนะคะ หาเชือกก่อน <laughs> อ่ะ ก็จะมีความผูกเชือกเบาๆกรุบๆนะจ๊ะ อ่ะ ผูกสักนิดนึง ผูกเป็นปมเป็นโบก็ได้นะคะ แล้วแต่อยู่ข้างในเนาะไม่เห็นนะคะ แล้วก็หันมาให้ อ่ะ ปลายตรงนี้มันอยู่ที่ระหว่างขา อย่าเอามาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาทำโชว์นะคะ เนาะ ก็มาไว้ตรงนี้ตรงหน้าขานะคะ แล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะ ก็คือติดตรงนี้ใครที่ไม่ชอบกระดุมก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราก็คือป้องกันเวลาลมพัดเนาะ นี่ สวยไหมคะ นี่ก็คือชุดของดิฉันเองนะคะ อืม ก็คือเอวบน ยี่สิบเก้า เอวล่างก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด นิดๆ แล้วก็สะโพก สามสิบหก ความยาว สามสิบหก เหมือนกันนะคะ เอ้ย ความยาว สามสิบสี่ นะคะ พูดผิดนะคะ จำผิดเนาะ อ่ะ ลืมหุ่นตัวเองแล้วหนึ่ง นี่ ก็คือมันใส่สองตัวนะทุกคน มันก็เลยดูแบบไม่เข้ารูปเท่าไหร่นะคะ นะ ก็คือมาใส่ให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ แบบนี้ก็ สามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าเอาผ้ามาเองเราก็จะคิดแค่ค่ามือแล้วก็ค่าอุปกรณ์ ค่าน้ำค่าไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ <laughs> อันเนี้ยไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะคะ นี่คือผ้าไหมนะทุกคนนะคะ นี่ อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหลักสี่นะคะ หลักพันก็ พันสองพันนี่แหละ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีมันก็สวยกว่าผ้าฝ้ายนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเก็บรักษาง่าย แล้วผืนต่อไปนะคะ ผืนต่อไปก็คือนี่เลยนะคะ นี่ ก็จะมีความแบบว่าสามกลีบนะทุกคนนี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีโบด้วยสองอันนะคะ สวยๆกรุบๆนะคะ นี่ผ้าไหมแท้นะคะ <laughs> ที่มันมีเข็มกลัดตรงนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าทำไมต้องมีเข็มกลัด <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะ อันนี้ก็ผ้าไหมของเจ้าของร้านเองเหมือนกันนะคะ แต่แบบนี้ก็คืออัดกาวนะคะ นี่ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับผ้าเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผ้าเซ็ตตัวแล้วก็สวย มันจะดีกว่าการที่เราใส่ซับธรรมดานะคะ เราก็จะถามลูกค้าว่าอัดกาวหรือว่าใส่ซับดี แต่เราจะแนะนำให้ลูกค้าอัดกาวถึงมันจะแพง <laughs> แต่มันก็สวยกว่านะทุกคน อืม แล้วเราก็หันมานะคะ แล้วเข็มกลัดเราก็จะมากัดตรงนี้ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะร่วงนะคะ อืม ก็เป็นความปลอดภัยของแต่ละคนบางคนก็ไม่ใส่นะคะบางคนก็มั่นใจเนาะ อ่ะจะถอยให้ดูนะคะ นี่ สวยไหมสวยเนาะ อ่าก็คือมีกลีบก็คือสวยมาก นี่ก็หันมาให้มันอยู่ตรงนี้นะคะก็นะ สวยอ่ะอืมอยากได้ไหม นี่ก็คืออีกหนึ่งแบบที่ทางร้านเราตัดนะคะ นี่ แล้วเวลาที่เราเก็บเราก็พับเข้าหากันแบบนี้นะคะทุกคนพับแบบนี้นะแล้วก็พับแบบนี้นะคะอย่าพับแบบนี้นะทุกคนนี่ อย่าเอาข้างนอกออกมาเพราะว่ามันจะทำให้ผ้าไหมหมองเก่าเร็วนะคะทุกคนผ้าไหมก็ ยิ่งเก่าก็ยิ่งมีราคายิ่งเก่ายิ่งสวยก็จริงแต่เราก็ไม่อยากให้มันเก่านะเนาะเออเราก็เก็บด้านนี้นะคะเพื่อให้น้องเขาไม่กัดกันเนาะ นี่ เก็บแบบนี้แล้วเราก็ หนีบ แบบนี้นะคะ นี่หนีบแบบนี้ แล้วก็แขวนไว้ในตู้แขวนไว้แบบนี้เลยนะคะเนาะตัวต่อมานะคะก็คือผ้าไหมอีกแล้วนะคะ นี่เป็นแบบป้ายธรรมดานะคะอัดกาวอย่างดีก็คือผ้าของช่างอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ใส่เหมือนกันเลยนะคะดิฉันชอบใส่แบบนี้เพราะว่ามันสามารถเลื่อนตะขอเปลี่ยนไซส์ได้นะคะก็คือถ้าตัดแบบซิปก็คือเวลาเราอ้วนเราผอมเนี่ยมันมันลำบากนะทุกคนเนาะอืม แบบนี้สวยกว่านะคะก็ไม่ใช่สวยกว่าหรอกมันมันสะดวกกว่านะคะ อืม ผ้าถุงตัวนี้มันก็จะมีกระดุมด้วยนะคะ นี่ สวยไหม ผืนนี้ก็จะแพงหน่อยนะคะหลักสี่ก็สองสามพันนะคะเนอะ สวยนะคะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะเอามาทำด้วยก็ติดต่อได้นะคะทัก inbox ได้นะ นี่แล้วก็เก็บเหมือนเดิมนะคะทุกผืนนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ ผืนนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่ผืนนี้จะเป็นไหมลาวนะคะ เป็นไหมนะคะแต่ไม่ใช่ไหมแท้เนาะจะเป็นไหมลาวนะคะ ก็เป็นผ้าป้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนี่แล้วก็อัดกาวอย่างดีนะคะ นี่ ดิฉันก็คือผอมลงนะคะ จะต้องเลื่อนตะขอแล้วแหละเพราะว่าผอมลงอะเนาะ อืม นี่แล้วก็ ใครที่ไม่ใส่เข็มกลัดก็ได้นะคะแล้วแต่ นี่แล้วก็หันมาโชว์ข้างๆแบบนี้นะคะ นี่ อ่ะใส่ประมาณนี้ ก็คือจะมีความกรุบกรุบสวยๆเบาๆก้นเป็นก้นสะโพกเป็นสะโพกนะคะก็คือ ตัดให้เข้ากับหุ่นนะทุกคน นี่ ผ้าถุงผืนนี้ก็คือดิฉัน love มาก เพราะว่าคุณแฟนเลือกให้นะคะ สวยมาก คนอะไรดีดี เลือกผ้าได้เข้ากับเราด้วย <laughs> สวยทุกคน เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีอีกหลายแบบเลยที่เราไม่ได้หยิบมารีวิว เพราะว่าเราตัดแล้วเราก็ส่งลูกค้าไปแล้วนะคะ ไว้ครั้งหน้าลูกค้ามาตัดใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูบ่อยๆนะคะ ก็นะคะแบบผ้าฝ้ายแบบผ้าไหมทุกคนก็เอามาทำได้นะคะ สะดวกมาที่บ้านก็มา ไม่สะดวกมาก็ส่งเป็นพัสดุมานะคะ แล้วก็โอนตังแล้วก็ทำให้เสร็จเบ็ดเสร็จก็จะส่งกลับไปให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะส่งผ้ามาก็ บอกเราได้นะคะ เราก็มีบริการซื้อผ้ามาทำให้ลูกค้าแล้วก็ส่งไปโอนตังจบเบ็ดเสร็จ ก่อนจะจากกันก็ลืมบอกไปว่ากระโปรงชุดนี้ดิฉันก็ตัดเองนะคะ นี่ ตัดเองเป็นซิปหลังนะคะ นี่ ก็เป็นซิปหลังแล้วก็มีความแหวกแหกตรงนี้ด้วยหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่ต้องแหกเพราะว่ามันเป็นกระโปรงทรงเอเล็กๆ แล้วถ้ามันไม่แหวกตรงนี้มันก็เดินไม่ได้นะคะ แต่ถ้าจะตัดให้มันใหญ่กว่านี้ที่สามารถเดินได้ไม่ต้องแหกก็คือมันก็กว้างไปเนาะทุกคนเวลาลมพัดก็คือ เห็นไปถึงโรงงานผลิตคนนะคะ ก็เลยต้อง ตัดแบบนี้เพื่อให้เข้ารูปเข้าทรงเข้าสะโพกเข้าก้นเข้าเอว แล้วก็แหวกตรงนี้เพื่อเป็น signature นะคะ เออสวยไหม เนาะแล้วก็คือ ตัดเองใส่เองนักเลงพอนะจ๊ะ ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ติดตามอิวไปนานๆด้วยนะคะ ก็วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นความรู้ให้กับทุกคนว่าอิ๋วเปิดร้านนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆเนาะช่วยอิ๋วหน่อยนะกับยุคแบบนี้ ขยันแหละดูออก <laughs> ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย